เรื่องใด ต้องดูและพิจารณา ท่านพ่ออะไรคือความดีจริงอะไรคือความดีหลอกครับ
คนทั่วไปคิดว่า คนที่มีนิสัยไม่ดื้อรั้นเป็นคนดี แต่นักปราชญ์คิดว่า คนที่เป็นตัวของตัวเองกล้าคิดกล้าทำจึงเป็นคนดี เพราะคนว่านอนสอนง่ายไม่เป็นตัวของตัวเอง ถึงทุกคนว่าเขาดี ยกย่องว่าเป็นสุภาพชน แต่ก็เป็นคนที่ชักจูงง่าย ไม่มีตัวเอง ไม่มีจิตวิญญาณ ไม่มีคุณธรรมความกล้า เมื่อเป็นเช่นนี้ จะรู้ได้ว่า เทวดาฟ้าดินมีทัศนคติเกี่ยวกับดีชั่วสอดคล้องกับนักปราชญ์ ส่วนปุถุชนชาวโลก กลับเห็นตรงข้าม ดังนั้น ถ้าอยากสะสมความดี ต้องไม่ ไหลไปตามวิถีแห่งโลก หลับหูหลับตาเอาใจคนอื่น เราจะต้องเริ่มจากที่ใจไตรตรองเอาเอง ใช้ใจซักฟอกจิตให้สะอาด ช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทน อย่างนี้แล้วถึงเป็นความดีแท้จริง ถ้ามีเจตนาแอบแฝงแม้แต่น้อย หรือจิตใจเอ็นเอียง อย่างนั้นถือว่าจอมปลอมเป็นความดีที่เท็จ
พ่อ แล้วดีทางโลกกับดีทางธรรมต่างกันยังไงครับ
ความดีที่คนทำไปมักทำแล้วมีคนรับรู้ ก็คือทางโลก ส่วนความดีที่ทำโดยคนอื่นไม่รู้เรียกทางธรรม คนที่ทำความดีทางธรรมสวรรค์จะตอบแทนให้เขาเอง ส่วนคนที่ทำความดีทางโลกทุกคนก็จะสรรเสริญเขา ชมเชยเขา เขาจะได้รับเกียรติคุณทางโลก ส่วนชื่อเสียงของคนนั้นถ้ามากเกินความจริงก็จะเจอเคราะห์กรรม เพราะเทพพยดาไม่ชอบคนที่หลงชื่อเสียง ดังนั้น คนที่มีชื่อเสียง ถ้าเป็นชื่อเสียงจอมปลอม ไม่มีคุณความดีเพียงพอ เคราะห์กรรมที่เขาได้รับก็จะมากเป็นพิเศษ ในทางกลับกัน ถ้าคนคนหนึ่ง ไม่มีความผิด แต่ถูกปรักปรำ อยู่ดีๆถูกคนประนามหยามเหยียด แล้วเขา สามารถหวานอมขมกลืนได้ ลูกหลานของเขา มักจะมีโอกาสดีเข้ามาโดยฉับพลัน
พ่อ และทำไมความดียังมีความดีที่ผิดกับความดีที่ถูกด้วยล่ะ
ในรัฐหลู่ยุคชุนชิวมีกฎหมายข้อหนึ่ง คนที่เป็นชาวหลู่ ถูกจับ ไปเป็นทาสรัฐอื่น ถ้ามีคนยอมมอบเงินไถ่เฉลยพวกนี้คืนมา จะได้รับเงินจำนวนหนึ่งจากทางการ จือกังลูกศิษย์ของจื้อไถ่เฉลยแต่ไม่ยอมรับเงินตอบแทน เมื่อขงจื้อทราบเรื่อง ตำหนิเขาว่าเจ้าทำผิดแล้ว การกระทำของคนที่มีชื่อเสียง จะเป็นแบบอย่างของคนทั่วไป ทำไมเจ้าถึงทำตามอำเภอใจ เพียงเพราะความพอใจของตัวเองเพราะชื่อเสียงจอมปลอมเล่า หลังจากจื่อกังได้ฟังก็รู้สึกสงสัย จึงมองขงจื้อด้วยใบหน้างุนงง ขงจื้ออธิบายว่า ตอนนี้แคว้นหลู่มีคนรวยน้อย คนจนมีมาก ส่วนเจ้า สร้างบรรทัดฐานที่ผิด ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าไถ่เฉลยรับรางวัลเป็นเรื่องน่าอาย ต่อไป ใครจะกล้าไถ่เฉลย นับแต่นี้ ค่านิยมไถ่เฉลยจะค่อยๆเลือนหายไป ยังมีอีกตัวอย่างหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของลูกศิษย์ของจื้ออีกนั่นแหละ มีครั้งหนึ่ง จือลู่เห็นคนตกลงไปในน้ำก็รีบช่วยเขาขึ้นมา คนคนนั้น ได้มอบวัวให้เป็นการตอบแทนตัวหนึ่ง จือลู่ได้รับไว้ พอขงจื้อรู้ ก็พูดอย่างดีใจว่า นับแต่นี้ไป แคว้นหลู่จะมีคนจำนวนมาก ที่ยินดีลงไปช่วยเหลือคนจมน้ำ ตัวอย่างทั้งสองเรื่องนี้ ในสายตาคนทั่วไป จือกังไม่รับรางวัลเป็นเรื่องที่ดีมีคุณธรรม จือลู่ยอมรับวัวไว้เป็นการกระทำที่ไม่ดี แต่นักปราชญ์อย่างขงจื้อกลับชมจือลู่ตำหนิจือกังแนวความคิดไม่เหมือนคนทั่วไป ดังนั้นแล้ว การจะดูว่าคนหนึ่งทำความดีมองแค่การกระทำไม่ได้ต้องดูผลต่อมาจากการกระทำนั้นด้วย หรือก็คือ มองแค่ปัจจุบันไม่ได้ ต้องมองผลที่จะเกิดในอนาคต แล้วก็ไม่ควรดูสิ่งที่ตัวเองได้รับ ต้องดูว่ามีผลต่อส่วนรวมแค่ไหน ถ้าเป็นการทำดี แต่ผลลัพธ์ทำร้ายผู้อื่น คือความดีถูกการกระทำผิด ส่วนการกระทำถึงแม้ไม่ถูก แต่ผล กลับมีประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็คือความดีผิดแต่การกระทำถูก
ท่านพ่อความดีแบบเหมาะกับไม่เหมาะแตกต่างยังไงครับ
ในอดีต เสนาบดีคนหนึ่งปลดเกษียณกลับบ้าน ชาวบ้านยกย่องท่านเป็นดั่งดาวเหนือ มองเขาประดุจเขาไทซาน มีวันหนึ่ง ชายขี้เมา มาด่าเขาต่อหน้า ท่านคิดว่า เพราะเขาเมาเลยไม่ถือสา ไม่นึกว่า ผ่านไป1 ปี คนคนนี้ถูกตัดสินต้องโทษประหาร ท่านจึงกล่าวด้วยความเสียใจว่า ถ้าตอนนั้นถือสาหาความสักนิด ส่งเขาไปรับโทษโทษเบาถือเป็นการเตือนสติ บางทีวันนี้ เขาคงไม่มีจุดจบเช่นนี้ นี่ก็คือการทำความดีแต่กลับให้ผลร้ายต่อผู้อื่น ต่อไป พ่อจะยกตัวอย่างการทำเลวแต่กลับได้ผลดีให้ฟัง มีเศรษฐีท่านหนึ่ง เจอโจรปล้นแล้วแค้น คนจนออกปล้นสะดมกลางวันแสกๆเศรษฐี จึงได้ไปร้องทางการ แต่ว่า ทางการไม่ใส่ใจ ทำให้คนจนยิ่งได้ใจกำเริบหนักขึ้น เศรษฐีทนไม่ได้ จึงได้ระดมคนออกปราบปรามเอง และทำให้อำเภอสงบสุข ไม่มีเหตุการณ์ลุกลาม แม้ทุกคนจะกล่าวว่า ดีคือดี เลวคือเลว แต่ถ้า หวังดี แต่กลับกลายเป็นร้ายนั้น นี่คือเหมาะในไม่เหมาะ ถ้าหวังร้ายแต่ กลับกลายเป็นดี ก็คือไม่เหมาะในเหมาะ หลักการนี้ ทุกคนควรจะรู้
ท่านพ่อและความดีครึ่งกับความดีเต็มแยกกันยังไงครับ
ตามคัมภีร์อี้จิง ผู้ที่ไม่สั่งสมความดี จะไม่ได้รับชื่อเสียงดี ผู้ที่ไม่สั่งสมบาปก็จะไม่มีเคราะห์ร้าย ก็เหมือนกับการวางของในเตาหลอม ต้องได้ที่จึงงดงาม ถ้าไม่ถึงที่ก็ไม่งดงาม มีหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวคนนี้ มักไปไหว้พระที่วัดเป็นประจำ ฐานะทางบ้านของเธอยากจนมาก จึงได้แต่บริจาคเงิน แค่2 อีแปะ พอเจ้าอาวาสเห็นดังนั้น จึงขอพรให้กับนางด้วยตัวเอง หญิงสาวคนนี้ตื้นตันใจมาก ต่อมา หญิงสาวคนนี้ได้เข้าวังเป็นพระสนม จึงมาที่วัดบริจาคเงินหลายพันตำลึง คราวนี้เจ้าอาวาส กลับให้ศิษย์ลูกวัดสวดอวยพรให้แทน พระสนมประหลาดใจมาก จึงถามท่านว่า
ไต้ซือ แต่ก่อนข้าบริจาคเงินแค่2 อีแปะท่านยังสวดอวยพรให้ด้วยตัวเองวันนี้ข้าบริจาคทองเป็นพันตำลึงทำไมท่านถึงให้ลูกศิษย์วัดทำแทนล่ะ
อามิตาพุทธ แต่ก่อนแม้ท่านทำบุญน้อย แต่เปี่ยมด้วยใจกุศล อาตมาจึงสวดให้เป็นการตอบแทน ในวันนี้แม้ท่านบริจาคมากแต่กลับไม่จริงใจเหมือนก่อน จึงให้ลูกศิษย์ทำแทนก็ได้แล้ว อามิตาพุทธ
ตัวอย่างนี้สอนว่า ทองพันชั่งความดีครึ่ง เงินอีแปะความดีเต็มเปี่ยมเข้าใจไหม
ครับ
ยังมีเซียนท่านหนึ่งนามว่าจงหลี่ อยากสอนวิชาทำเหล็กให้เป็นทองแก่หลี่ต้งปิง เพื่อนำไปช่วยคนอื่น ท่านหลี่จึงถามว่า ทองเหล่านี้ จะคืนรูปไหม จงหลี่ตอบกลับว่า อีก500 ปีก็จะกลับคืนสภาพเดิม ท่านหลี่ จึงส่ายหัว อย่างนี้ไม่ใช่ทำร้ายคนในอีก500 ปีเหรอ วิชานี้ข้าไม่ต้องการเรียน จงหลี่มองไปที่หลี่ต้งปิงแล้วหัวเราะ การฝึกเป็นเซียน ต้องสั่งสมคุณธรรม 3,000 เรื่อง แค่คำพูดประโยคนี้ของเจ้า คุณธรรม 3,000 อย่างถือว่าบรรลุแล้ว เรียนเป็นเซียนได้แล้ว นี่ก็คือ การทำความดีต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ แล้วอย่านำมานึกถึงบ่อยๆ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย ก็สามารถเต็มเปี่ยมได้ ถ้าหาก เป็นความดีที่มีผลแอบแฝง อยากได้ผลตอบแทน แม้ทำความดีชั่วชีวิต ก็ได้เพียงครึ่งเดียว อย่างเช่น การบริจาคเงินช่วยคนอื่น ข้อหนึ่ง ใจเราต้องไม่คิดว่าเราเป็นผู้ให้ อย่าคิดว่าการที่เรายอมยกเงินให้คนอื่นเป็นสิ่งน่าเลื่อมใส ข้อสอง ภายนอก ก็อย่าสนใจว่าใครเป็นผู้รับ อย่าทำให้คนที่เป็นผู้รับ รู้สึกว่าได้รับบุญคุณจากเรา ข้อสาม ต้องไม่มองที่เงินบริจาค สามข้อนี้ ต้องมองให้บรรลุ ถึงเรียกว่าสามว่างเปล่า หนึ่งจิตว่างเปล่า ไม่เหลือร่องรอย อย่างนี้แม้ว่าเงินแค่อีแปะเดียวก็สามารถทำลายเคราะห์กรรมเป็นพัน ข้าวเปลือกก็สามารถเสพสุขได้ไม่มีวันหมด นั่นก็คือ บริจาคเงินแล้วจดจำไว้ ทำบุญหวังผล ทำทานแต่เสียดาย อย่างนี้แม้บริจาคเงินเป็นหมื่นก็ได้ผลเพียงแค่ครึ่งเดียว
แล้วความดีใหญ่กับความดีเล็กต่างกันยังไงครับ
<laughs> แต่ก่อนน่ะมีคนคนหนึ่ง ชื่อว่าเว่ยจงตา เขาเป็นข้าราชการในกรมประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่ง วิญญาณถูกจับไปที่ดินแดนนรก
เว่ยจงตา ไม่ต้องตกใจ ที่ข้าพาเจ้ามาในนรกนี่ ก็แค่อยากให้เจ้ารู้ถึงความชั่วในใจของตัวเองเท่านั้น ท่านเลขา เอาบัญชีดีชั่วของเขาออกมาสิ
ครับท่านพญายม
ท่านพญายม ข้าน้อยเพิ่งจะอายุ30ฉะไหนถึงมีความชั่วมากมายเช่นนี้
เพียงแต่จิตคิดมิชอบก็เป็นบาปแล้ว ไม่ต้องรอให้ลงมือทำอย่างเช่นเห็นหญิงสาวมีจิตปฏิพัทธ์ ก็คือความชั่ว ท่านเลขา เจ้าเอาบัญชีความดีชั่วของเขาไปชั่งดู
ครับ ท่านพญายม เรียนท่านพญายม บัญชีความดีของเขาหนักกว่าบัญชีความชั่วครับ
น่าแปลก ทำไมบัญชีความดีของข้าถึงหนักกว่าบัญชีความชั่วล่ะข้าทำคุณงามความดีอะไรลงไปเหรอ เอ๊ะ จำไม่ได้เลย
เจ้าลืมแล้วจริงหรือ มีครั้งหนึ่งฮ่องเต้ดำริซ่อมแซมสะพานหิน ต้องเกณฑ์แรงงานชาวบ้านมาทำงาน เจ้าถวายฎีกายับยั้งไม่ให้ซ่อม เพราะเกรงว่าชาวบ้านจะเดือดร้อน นี่ก็คือสำเนาฎีกาของเจ้าในตอนนั้น
แต่ว่าต่อมาราชสำนักไม่เห็นด้วย ฎีกาอันนี้จะมีน้ำหนักขนาดนี้ได้ยังไง
เพราะจิตใจเมตตาของเจ้าคิดปกป้องชาวบ้านนับหมื่น ถ้าได้รับการตอบรับคุณความดีก็จะยิ่งมากกว่านี้อีก นำตัวเข้าไป
เรื่องนี้ทำให้รู้ว่า ปณิธานแรงกล้าที่ทำเพื่อปวงชน แม้เรื่องเล็กน้อยแต่พลังยิ่งใหญ่ ถ้าทำเพื่อตัวเอง ส่งผลเพียงคนเดียว แม้ทำดีมากแต่พลังกลับน้อย พูดถึงความยากของการทำดีก็เหมือนการฝึกฝนตนเอง ต้องเอาชนะในส่วนที่ยากที่สุดก่อน อย่างนี้ความผิดพลาดเล็กน้อยถึงจะไม่เกิดขึ้นมาเองเข้าใจไหม อย่างเช่น ผู้เฒ่าซูแห่งเจียงซี นำรายได้ที่ได้จากการสอนหนังสือ2 ปีไปชดใช้ค่าปรับให้คนอื่น ให้สามีภรรยาพร้อมหน้า ผู้เฒ่าจางแห่งเหอหนัน นำเงินออมที่เก็บหอมรอมริบมา10 ปีไปใช้หนี้แทนคนอื่น ช่วยชีวิตครอบครัวคนอื่น ผู้เฒ่าจีนแห่งเจิ้งเจียง ถึงแม้แก่เฒ่าไร้บุตร ก็ไม่แต่ง เมียเด็กเข้าบ้าน เรื่องที่พวกเขาทำต่างเป็นเรื่องที่คนอื่นยากทำได้ ทำความดีในเรื่องที่คนอื่นยากทำได้ เพราะฉะนั้น สวรรค์จึงมอบความสุขให้พวกเขา มากมายเป็นพิเศษไง สรุปก็คือ คนที่มีเงินมีอำนาจ คิดทำความดี จะง่ายดายกว่าคนทั่วไป แต่สิ่งที่ทำง่ายแต่ไม่ยอมทำ นี่เรียกว่า ละทิ้งโอกาสทอง ส่วนคนจนที่ไม่มีเงินไม่มีอำนาจ อยากทำความดีจะเจออุปสรรคลำบาก ถ้าสิ่งที่ยากแต่กลับทำได้ นี่จึงเป็นสิ่งล้ำค่า พวกเราเป็นปุถุชน จะพบเจอโอกาส ที่ให้ช่วยเหลือคนช่วยเหลือฝูงชน แต่การช่วยเหลือฝูงชน ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย การช่วยคนจำนวนมากมีหลายรูปแบบ ข้อสำคัญนั้น มีอยู่ประมาณ10 วิธี
แล้วมันมีอะไรบ้างครับ
เจ้าไปเตรียมกระดาษพู่กัน แล้วจดตาม
ครับ ท่านพ่อลูกพร้อมรับฟังแล้วครับ
ดี ข้อหนึ่ง คือช่วยคนอื่นทำดี ก็คือ เมื่อเห็นคนอื่นทำดีเล็กน้อย เราก็ไปช่วยเขาให้ความดีเขาใหญ่ขึ้น คนอื่นทำความดี ความสามารถไม่พอทำไม่สำเร็จ เราก็ไปช่วยเขา ทำให้สำเร็จ นี่คือช่วยคนทำดี ข้อ2รู้รักรู้เคารพ ก็คือ มีความเคารพจากจิตใจ ให้กับคนเก่งคนที่มีอายุ คนมีฐานะสูงกว่าเรา สำหรับคนที่อายุน้อยกว่าฐานะต่ำกว่า ยากจนข้นแค้น ก็ให้ มีน้ำใจต่อเขา ข้อ 3 สนับสนุนคนดี อย่างเช่น คนคนหนึ่งอยากทำดี แต่ตัดใจไม่ได้ ก็ควร สนับสนุนให้เขาลงมือทำอย่างเต็มที่ คนอื่นทำความดี เจออุปสรรค ไม่สำเร็จ เราก็ช่วยหาวิธีแนะนำเขาชี้แนะเขา ให้เขาทำได้สำเร็จ ไม่ควรไปขัดขวางเพราะว่ามีจิตใจอิจฉา ข้อ 4 ชี้แนะทางดี เมื่อเจอคนชั่ว ต้องชี้แนะเขาว่าทำชั่วจะได้รับผลกรรมอย่าทำชั่วเป็นอันขาด เมื่อเจอคนไม่กล้าทำดี หรือคนที่กล้าทำแต่ความดีเล็กๆก็ชี้แนะเขาว่าทำดีต้องได้รับผลดีตอบแทนแน่ ความดีไม่เพียงต้องทำยังต้องทำให้มาก ทำให้ใหญ่ ข้อ 5 ช่วยคนดับขัน คนทั่วไปอยากได้ดีชั่วข้ามคืน จนขาดการตรึกตรองให้รอบคอบ ทุกครั้งที่เราเห็นใคร เดินทางผิด กำลังลำบากในยามคับขัน สามารถยื่นมือเข้าช่วยทันเวลา ช่วยเขาให้พ้นความลำบากไปได้ พูดได้ว่าความดีมหาศาล ข้อ 6 ทำดีเพื่อส่วนรวม เรื่องที่ทำเพื่อส่วนรวม ก็จะต้องเป็นคนที่มีอุดมการณ์ใหญ่ถึงทำได้ คนคนหนึ่ง เมื่อมีอุดมการณ์ใหญ่ การทำเรื่องที่เป็นประโยชน์เพื่อคนส่วนมาก มีประโยชน์ต่อส่วนรวม อย่างเช่น ขุดคูส่งน้ำ ช่วยเมื่อมีภัยพิบัติเป็นต้น ข้อ 7 ทำบุญทำทาน มีคำกล่าวว่า คนตายเพราะสมบัติ มนุษย์เราเป็นพวกเห็นแก่เงิน กอบโกยเงินไม่เคยพอแล้วจะยอมบริจาคเงินช่วยคนอื่นอย่างนั้นเลย ดังนั้น คนที่ยินดีบริจาคเงินช่วยผู้ประสบภัย ช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยาก สำหรับคนทั่วไปแล้วไม่ใช่เรื่องง่าย สำหรับคนจน ยิ่งน่ายกย่องยิ่งนัก ข้อ 8 ทำรงความเป็นธรรม ธรรมมีดีมีนอกลู่ คำสอนมีคุณมีโทษ ธรรมะที่รู้ดีรู้แจ้ง ถึงสามารถชี้ทางสว่างให้คน ดึงคนให้กลับมาทำดี ถ้ามีคนทำลายต้องทุ่มเทกำลังที่มีปกป้องเอาไว้ อย่าให้เขาทำลายลงได้ ข้อ 9 เคารพผู้ใหญ่ คนที่มีความรู้ดีมีความสามารถฐานะดี ตำแหน่งสูง มีอายุมาก ต้องเรียกผู้อาวุโส ต้องให้การเคารพ ห้ามดูถูกดูแคลนพวกเขา ข้อ 10 รักชีวิตสัตว์ สิ่งมีชีวิตทุกสิ่ง ถึงแม้เล็กอย่างมด ก็มีความรู้สึก รู้จักเจ็บปวด และรักตัวกลัวตาย พวกเราควรรักและสงสารพวกมัน จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้ เรื่องความดีไม่มีวันจบสิ้น พูดยังไงก็ไม่หมด ขอเพียงเจ้าพินิจพิจารณา คำที่พ่อพูด อย่างนี้แล้ว บุญกุศลเป็นหมื่นเป็นแสน ก็สามารถ จะทำได้โดยแท้ บทที่ 4 ความถ่อมตน ตำราอี้จิงเขียนว่า หลักการสวรรค์สำหรับคนยโสโอหัง จะประสบเพศภัย ส่วนคนอ่อนน้อมจะประสบความสุข หลักการดินก็เหมือนกัน น้ำจากเขาสูง ไหลลงสู่ต่ำ เติมเต็มตำแหน่งที่อยู่ต่ำ แม้ปีศาจก็ชอบให้ร้าย พวกคนลำพอง และอภิบาลคนอ่อนน้อม ใจของคนก็เหมือนกัน คนที่หยิ่งยโส จะมีคนรังเกียจ มีเพียงคนอ่อนน้อม ที่ได้รับการยกย่อง จากเรื่องนี้รู้ว่า ฟ้า ดิน ผี เทพ คน ต่างชื่นชอบคนอ่อนน้อม ในคัมภีร์ เขียนไว้ว่า ยิ่งวิบัติ อ่อนน้อมเจริญ พ่อเคยเห็น บัณฑิตยากจนหลายคน ตอนที่ใกล้ถึงเวลาสอบ ใบหน้า จะมีประกาย อ่อนน้อมและสงบนิ่งแผ่ออกมาอย่างเห็นได้ชัด จำได้ว่า มีปลายปีหนึ่ง พ่อกับเพื่อน10 คนเข้าไปสอบในเมืองหลวง พ่อสังเกตเห็นคนที่อายุน้อยที่สุด ใบหน้าอ่อนน้อมที่สุด พ่อได้บอกกับเพื่อนๆว่า คนคนนี้ต้องสอบได้แน่นอน เพื่อนถามเหตุผลว่าทำไม พ่อตอบไปว่า มีแต่คนอ่อนน้อม ถึงได้รับความเจริญตอบแทน พอถึงตอนประกาศผล เขาก็สอบติดจริงๆยังมีเฝิงไคจือแห่งเจ๋อเจียง เจ้ากวางหยวนแห่งซานตง ที่ไปสอบเท่าไหร่ก็ไม่ติด จนกระทั่งเมื่อเขากลับตัวกลับใจเปลี่ยนแปลงนิสัยหยิ่งยโส ที่เคยมีกลายเป็นสุภาพชน อ่อนน้อม หลังจากนั้น เขาก็ สอบติด ยังมี บัณฑิตแห่งเจียงอิงชื่อว่าจางเว่ยเหยียนคนหนึ่ง ถึงแม้มีความรู้ความสามารถ บทความเขียนได้ดี เป็นดาวเด่นในหมู่มิตร เมื่อมาเข้าสอบแล้ว ผลประกาศกลับออกมาว่า เขาสอบไม่ติดอันดับเสียเลย